สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจงอางยาว สี่ เมตรหนีขึ้นไปบนต้นทุเรียนหลังถูกฝูงหมาที่รุมกัดศูนย์วิทยุกู้ภัยจันทบุรีได้รับแจ้งจากนายธานีสัตถีอายุ ห้าสิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้าทับสอง หมู่ที่ สิบ ตำบลคลองภู อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรีว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่ถูกสุนัขไล่กัดและเลื้อยหนีขึ้นไปอยู่บนต้นทุเรียนของตนเองหลังรับแจ้งสิบเอกณัฐพลเสืองามอาสาสมัครพิทักษ์งูเมืองจันทร์รีบเดินทางไปยังสวนทุเรียนของนายธานีสัตถีและได้พาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดที่พบงูจงอางเลื้อยขึ้นไปหลบอยู่บนยอดต้นทุเรียนโดยแผ่แม่เบี้ยและชูคอสูงพร้อมฉกสู้ตลอดเวลาสิบเอกณัฐพลพยายามใช้วิธีหลอกล่อให้งูจงอางอยู่ในอาการสงบแต่งูจงอางที่อยู่ในอาการตื่นตระหนกจากการต่อสู้กับสุนัขได้พุ่งตรงฉกเข้าใส่สิบเอกณัฐพลหลายครั้งก่อนจะใช้ตะขอเกี่ยวที่ลำตัวและใช้มือเปล่าจับที่ส่วนหางดึงงูจงอางลงมาที่พื้นเพื่อให้ง่ายต่อการจับโดยพบว่างูจงอางอยู่ในอาการได้รับบาดเจ็บเนื่องจากมีบาดแผลตามลำตัวหลายแห่งจากการถูกสุนัขรุมกัดแต่กว่าจะสามารถจับงูจงอางได้สำเร็จก็สร้างความระทึกแทบหยุดหายใจจากการตรวจสอบพบงูจงอางมีความยาวถึง สี่ เมตรและรอให้งูจงอางอยู่ในอาการที่สงบก่อนจะนำกล่องพลาสติกมาหลอกล่อให้งูเลื้อยเข้าไปหลบอาศัยชั่วคราวจากนั้นได้กลับไปรักษาบาดแผลและเมื่อแข็งแรงจะได้นำกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลต่อไปขณะที่นายธานีเจ้าของสวนทุเรียนบอกว่าขณะเกิดเหตุตนเองกำลังติดตั้งระบบไฟอยู่ภายในสวนจากนั้นได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านจำนวนเก้าตัวส่งเสียงเห่าผิดปกติจึงรีบกลับมาดูก็พบงูจงอางตัวดังกล่าวกำลังจะเลื้อยหนีแต่ถูกสุนัขรุมกัดจนต้องเลื้อยขึ้นไปอยู่บนต้นทุเรียนตนเองจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับดังกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ